สวัสดีครับ วันนี้ทำเมนู หมูผัดน้ำมันหอยครับ หมูสับผัดน้ำมันหอย ให้เด็กๆทานครับ เด็กๆทานได้ครับ ไม่เผ็ดครับ วัตถุดิบนี้ก็มีหมูสับ กระเทียมโทนตำ แล้วก็หอมหัวใหญ่หั่นนะครับ เรียบร้อยแล้วรอแล้ว ก็น้ำมันหอยครับ แล้วก็น้ำตาล น้ำปลาครับ เดี๋ยวปรุงรสตามชอบใจครับ เดี๋ยวมันจะเริ่มทำกันเลยนะครับ ครับ ตอนนี้กระทะร้อนได้ที่แล้วครับ ก็ใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับ หมูสับกับกระเทียมโทนตำใส่ลงไปได้เลยครับ สับสับสับโอ้โหหมูสับสุกง่ายครับเดี๋ยวพลิกไปพลิกมาคนไปคนมาเดี๋ยวก็สุกครับ เดี๋ยวเอาพอให้หายแดงๆแล้วก็ใส่น้ำมันหอยปรุงรสตามชอบครับ เด็กๆทานได้ครับเมนูนี้ง่ายๆครับ ไม่เผ็ดครับ เด็กๆชอบครับ ลองทำทานกันดูครับกลิ่นกระเทียมเริ่มหอมนะครับ คนหมูให้ทั่วกระทะครับ ให้สุกทั่วกระทะกลิ่นเริ่มหอมเตะจมูกแล้วครับครับ เดี๋ยวเริ่มปรุงรสกันเลยครับ นี่ครับน้ำมันหอย ใส่ลงไปครับกะเอาครับ ผงปรุงรสนิดนึงครับ แล้วก็น้ำตาลทรายครับใส่ลงไปปึ๊บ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 ซอสแม็กกี้หน่อยครับแม็กกี้เป็นการเพิ่มสีสันก็ซีอิ๊วดำหน่อยครับ ครับ แล้วก็คนหนึ่งรอบนะครับ สันเริ่มสวยงามครับ นะฮะเริ่มสวยงามครับ แล้วก็ใส่ หอมหัวใหญ่ครับลงไปครับ มาแล้วครับหอมหัวใหญ่ใส่ลงไปครับ โอ้โห ดูครับ ให้เข้ากันครับ หอมนี่จะออกพอสุกแล้วมันจะออกหวานๆหน่อยครับ มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ โรยพริกไทยไปหน่อยครับความหอม แล้วก็คนครับ ถ้าผู้ใหญ่ทานอาจจะดูว่ารสไม่จัดก็อาจจะใส่ พริกแกงหรือว่าพริกเผาลงไปนะครับ เพิ่มอรรถรสเพิ่มความเผ็ดได้ครับ เดี๋ยวสุกแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็เอาขึ้นนะครับรอสักครู่ครับ อ๋อ อ๋อ หอมมากครับตอนนี้ เรียบร้อยครับตอนนี้ สุกได้ที่แล้วเราก็ ปิดไฟเอาขึ้นได้เลยครับ นี่ครับเอาขึ้นแล้วเรียบร้อยโหควันขโมงหอมฉุยครับ หมูสับผัดน้ำมันหอมครับ เอ้ยน้ำมันหอยครับไม่ใช่น้ำมันหอมขออภัย เด็กๆทานได้ครับ ลองทำทานกันดูครับท่านผู้ชม ครับยังไงก็ฝาก กด ติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม